เรื่องหนึ่งค่ะเรื่องใหม่เรื่องซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะใช่ก็เรื่องนี้เป็น
ค่ะ อืม
comedy เรื่องแรกของมินเลยค่ะก็คิดว่าเอ่ออยากให้ทุกคนถูกใจนะใช่อยากให้ทุกคนชอบเรื่องนี้ก็ยังไงก็คาดหวังว่าเรื่องนี้จะออกมาแล้วทุกคนจะชอบค่ะยังไงมินก็เต็มที่กับเรื่องนี้ก็ฝากให้กำลังใจมินด้วยละกันค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้คุณมินด้วยนะ โอ้โหรอชมด้วยนะนะคะแล้วก็นะคะเดี๋ยวเพิ่งไป
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
พี่เมื่อกี้สักครู่เราแอบบอกว่าอยากเล่นเกมแจกของรางวัลเองใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เอาวันนี้ขอห้าท่านห้าท่านที่ไวที่สุดขึ้นมาบนเวทีด่วนด่วนห้าท่านห้าท่านเปิดโอกาสให้ห้าท่านที่ไวที่สุดมาเลยมาเลยห้าท่านวันนี้มาร่วมเล่นเกมกับเราที่ไวที่สุดเออวันนี้จัดตามจัดให้ตามคำขอเลยนะ
โอ้ มาเลยค่ะ ขอถ่ายรูปแล้วเหรอเล่นเกมก่อนไหมคะ
โอเคมาขึ้นมาแล้วต้องเล่นเกม
เวลาต้องเล่นเกม
ไม่ให้ลง
ขึ้นมาปุ๊บขอถ่ายรูปเลย
เราปิดบันไดเหลืออีกหนึ่งท่านเท่าไหร่แล้วคะหนึ่งสองสามสี่อีกท่านหนึ่ง
สี่ อีกท่านนี่ไงนี่ไงมา
อีกหนึ่งท่านอีกท่านมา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 
แล้วนี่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 
โอเคมามามา
ไหนๆขึ้นเครื่องมาแล้วก็เล่นเกมสักหน่อยละกันค่ะ
มา มามามาปิดแล้วขึ้นมาต้องเล่นเกมนะแม้คุณมีเสียใจนะเออเขาอุตส่าห์บอกว่าเขาอยากเล่นเกมก่อน
ต้องเล่นเกม อ่า
เออนะ
เราเราคงไม่ได้ทำให้ตีลังกาอยู่แล้วล่ะค่ะ
เข้ามาใกล้ๆไม่ต้องกลัวค่ะเขาอยากใกล้คุณมีแต่เขากลัวดิฉัน
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
เข้ามาใกล้ๆโอเค
มาเลยค่ะ อ่ะขยับไปขยับมาขยับมา
นะคะจะบอกว่าโอกาสนี้ไม่ได้มีบ่อยๆทำตัวให้ใกล้ชิดซะเอ
ค่ะ
อนะคะวันนี้เอาง่ายๆคุณมีนเอาอย่างนี้ดีกว่า อยากรู้แบบว่าอ่ะถามก่อนทั้งห้าท่านนี้เป็นแฟนคลับโดยตรงไหมรักกันมากไหม รักมากไหม รักปะรักปะเออถ้ารักปุ๊บจะต้องตอบให้ได้เลยขอเอาเป็นว่า บอกผลงานละครหรือบอกอ่ะบอกผลงานละครหรือโฆษณาของคุณมีนมาให้ไม่ซ้ำกัน เออ
ต้องรันไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
รันไปเรื่อยๆรันไปเรื่อยๆเอามาคุณมีนมาฝั่งนี้เลยค่ะโอเคเดี๋ยวจะเล่นเกมกัน
ได้เลยค่ะ
บอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆผลงานตั้งแต่ตั้งแต่บอกมิสทีนไทยแลนด์ก็ได้อะไรแบบนี้เออ
เอา รู้ด้วยว่าประกวดมิสทีนไทยแลนด์
จะบอกว่าประกวดปีเดียวกัน
เอาจริงเหรอคะ
แต่ตกรอบค่ะ
จริงเหรอคะ
จริง
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปเมาส์กันหลังเวทีนะคะตอนนี้เราเล่นเกมกันก่อน
จริงจริง ได้ได้อะเอาเป็นว่าพร้อมไหม
นะ โอเค
พร้อมไหมไม่ถ้าเป็นแฟนคลับจริงๆจะต้องรู้เลยนะว่าผลงานละครผลงานการโฆษณาหรือว่านิตยสารอะไรแบบนี้เออ
โอ้โหนี่มินคาดหวังมากเลยนะนี่ขึ้นเครื่องจากกรุงเทพเนี่ยค่ะ
คาดหวังสูงมากนะเดี๋ยวเรามีของรางวัลใหญ่ๆให้แน่นอนอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เริ่มทางนั้นเลยก่อนดีกว่าค่ะ
โอเค อ่ะเริ่มจากทางนี้ก่อนเลยค่ะ
อ่ะบอกมาว่าว่าไงเอ่ย
ปลาบู่ทองค่ะอ่าเรื่องแรกเลยเรื่องแรกเลย
ปาบูทอ ง อ่าถัดมาค่ะ
ทุกคนให้กำลังใจด้วย
ไปนะคะ
หยกเลือดมังกรหยกเล่นมังกรถูกต้องค่ะ
โย โอเคได้นะ
บันไดดอกรัก บันไดดอกรักถูกต้องค่ะ
ค่ะ ปิ่นอนง
เปียโนถูกต้องค่ะ
ตะวันซาก
เอ้ยยา
ตะวันซาก
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ผลงานโฆษณาก็ได้ค่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกโฆษณาค่ะ
จะวิ่งชนทำไมอ่า
กาลิเย่โอ้ ยเอาให้ของรางวัลใหญ่ไปเลย
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะพอมาค่ะ
อ่ะต่อมาค่ะ
อย่าซ้ำอย่าซ้ำ ติ๊กตอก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 เออมิทีนมิทีนให้ให้ให้อ่าต่อต่อมาค่ะต่อมา
มิทีน
ต่อมาเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ตะวันสร้าง
มีไหมมีไหมมีไหม เออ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 อุ้ยแอบใบแอบใบแอบกระซิบด้วยเออเออเออ โอเคอ่ะจบจบแพ้แล้วแพ้แล้วโอเคมาอีกท่านหนึ่ง
อาจจะนึกไม่ออกอาจจะนึกไม่ออกอ่ะนึกออกใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่ะนึกไม่ออกนึกไม่ออก
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวของรางวัลให้อ่ะ
มันนึกผลงานละครไม่ออก
มือไม้สั่นณจุดนี้ทั้งเต็มทั้งสั่นและกี่คำตอบ
เคยดูละครที่นั่งรถเข็นไหมคะ
เออละครอะไรนั่งรถเข็น เรื่องอะไรคะ รักในม่านเมฆ
อ่า
อ้าว
รอดตัวรอดตัว
โอเค นะคะ
ตะวันสร้าง
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ติ๊กตอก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 นับหนึ่งติ๊กตอกติ๊กตอกมีพายกระซิบมีตัวช่วยพาครอบครัวมาไหมคะมองหาด่วนค่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนับสอ
ตะวันสร้าง
ง อ่ะคุณมินช่วยไหมคุณมินช่วยไหมติ๊กตอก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 นับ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 
เอ่ อ เคยดูละครที่เล่นกับพี่กบสุวรรณันท์ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
ชื่อเรื่องอะไรคะ
เรือนซ่อนรัก
มันติดอยู่ในปากมันติดอยู่ในปากมันไม่ออกมันไม่ออกอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย หนึ่งสอง
เรือนซ่อนรัก
เฮ้ออ่ะเอาไปเป็นแพ้แล้วกันนะโอเค
อ่าโอเค อ่าใบใบต่อใบต่อ
นะคะอ่ะอีกหนึ่งท่าน มันลืมแล้วอ้าวพอพอเถอะตอนนี้เราได้
ลืมแล้ว
เรื่องใหม่ยังแต่ยังไม่ on air
เอออะอะไรอะไรอ่ะว่ามาเดี๋ยวสองท่านนี้รับของรางวัลปลอบใจไปก่อนโอเค เดี๋ยวยืนรอตรงนี้ยืนรอตรงนี้โอเค
ยืนรอก่อนก็ได้ค่ะ
ยืนรอไม่ไม่ไม่จัดคนแพ้ไว้ทางนี้คนชนะไว้ทางนี้
อ๋อโอเค
แยกแยกแยกเลย
แยกแยกประเภทค่ะ
แยก แยกเลยโอเคอะอะไรคะอะไรคะ
ซินเดอเรลล่า
อะไรอีกยังไม่จบ
รองเท้ารองเท้าลอยซินเดอเรลล่าหรือเปล่า
รองเท้าอะไรรองเท้าอะไร รองเท้าแก้วไม่ให้รองเท้าอะไรคะ
รองเท้าอะไรรองเท้าอะไรมา
รองเท้าแตะซินเดอเรลล่า
โอ้อ้าวถือว่าให้ถือว่าให้มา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 ฝั่งนั้น
โอเคโอเคโอเคมามา
มามาเหลือสามท่าน
ถือว่าพยายาม
ถือว่าพยายามมากมาเลย
อ่ามาเหลือสามท่านเราเปลี่ยนเปลี่ยนคำถามบ้างไหมคะเพราะมินยังเริ่มนึกของตัวเองไม่ออกเลย
ตำแหน่งเดิมตำแหน่งเดิม อันนี้ <laughs> วิเขามีคำตอบเหรอ
จำแต่ชื่อตัวละครได้ใช่ไหม
จำแต่ชื่อตัวละครได้
เสียงหวานอ๋อ
เสียงหวานว้าย โอเค
ฟังเสน่หา
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ ล่าสุดเกมสุดท้ายมา สามท่านนี้ให้ทายใจแล้วกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
โอ้
อะไรคะ
มา วิกิพีเดียค่ะวิกิพีเดียเรียงลงมาเป็นชื่อเลยค่ะ
โอ้โอ้โอ้ตายตาย อุ้ยตาย รักจริงอะไรจริงโอ้โหทำทุกสิ่งเลยนะคะ
โอ้โห
เออนะเอาเป็นว่าเอามานี้เล่นเกมเอางี้สามท่านนี้ถือว่าสองท่านนี้เดี๋ยวได้รางวัลปลอบใจนะอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวได้ถ่ายรูปแต่ว่าอีกสามท่านนี้เอาอย่างนี้เกมง่ายๆสุดท้าย
ไป ค่ะ
เดี๋ยวอยากให้ทายว่าถ้าเป็นแฟนคลับจริงๆจะต้องรู้ว่าคุณมินชอบสีอะไรให้ทายมาเลยอ่ะ
โอ้ มินขอแนะนำให้เปลี่ยนคำถามค่ะ
รู้ไหม เปลี่ยนคำถามเลยใช่ไหม
เพราะมินชอบหลายสีมากเลยค่ะ
แน่แน่มันต้อง
ให้ทายเหรอว่ามินเกิดวันอะไรค่ะ
เอออ่ะ เอางี้เดี๋ยวเกิดวันอะไร คุณมินเกิดวันอะไรรู้ไหม
เกิดวันอะไรคะ
มันมีอยู่เจ็ดวันนี่แหละ
มีอยู่เจ็ดวัน
มันมีอยู่เจ็ดวันนี่แหละมันต้องมี
ก็เนี่ยเรียงไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวก็ถูกสักวัน
เออ ให้สุ่มมา
อ่ะให้สูง
ให้เขาก่อน
เอาเขามีโอกาสตอบก่อนนะ
เออ
โอเคโอเคค่ะ
อ่ะ ว่ามา เท่าไหร่คะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ว่าไงเอ่ย สักวันเถอะ เลือกเถอะนะ
เดาไหมคะ
เลือกเถอะ
วันอังคาร
วันอังคาร
วันอังคารผิดค่ะวันจันทร์ผิดค่ะ
อะไรคะ
ถูกต้องค่ะ
อ้าย ลดอ่ะ
เดาเก่งมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ดูวิกิพีเดียอะไรป่ะ
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
ไม่ดูนะ โอเค ไม่ดูแล้วงั้นมาเรียงตามลำดับรับของรางวัลไปเลยค่ะ
โอเค
มาเลย
อะไรค่ะ เดาเก่งมากเลยค่ะ
โอเคมามามา เดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึง
อ่านี่ค่ะที่หนึ่ง
ค่ะ อ่ารางวัลที่หนึ่งนะคะ รางวัลที่หนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ลอตเตอรี่นะคะ รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ โอเค นี่จะบอกว่าใครเป็นสมาชิกบ้านไหนกลุ่มไหนแก๊งไหนนะก็
ขอบคุณค่ะ
เตรียมเตรียมกันให้ดี
อ่าค่ะ ไปนอนมาร์กนะคะ
โอเค มามามา
อ่าค่ะ
โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะ อ่า เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วท่านต่อไป
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ร่วมสนุกกับเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเพิ่งไปเพิ่งไป เมื่อสักครู่เราลืมถ่ายรูปรวม
อ๋อ
ขอโทษ ผิดเอง ผิดเองค่ะ ผิดเอง